สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้ายสาระมาแล้วนะครับผม อ่ะนะฮะวันนี้มาดูขุนแผนพิมพ์เล็ก เออขุนแผนพิมพ์เล็กเคยเจอไหมครับ เจออยู่แล้วใช่ไหมฮะโดยเฉพาะหลวงปู่ทิม <laughs> ขุนแผนก็ทำหลายสำนักนะฮะวันนี้ก็มาดู เขาเรียกอะไร ขุนแผนเผื่อถูกใจเนาะเกี่ยวกับ อ่าวิธีการสร้างนะครับแล้วก็มวลสารในการจัดสร้างแล้วก็รวมทั้งพระเกจิผู้ปลุกเสกด้วย นะครับผมอ่าองค์เล็กๆกระทัดรัดเลยองค์เท่านิ้วนิ้วชี้มั้ง เออองค์เล็กนะองค์เท่านิ้วชี้นิ้วชี้เองนะครับ เออใครไม่ชอบห้อยพระองค์ใหญ่ๆนะฮะองค์เล็กๆอย่างนี้นะฮะอ่าอันนี้เป็นของ หลวงปู่ตีหลวงพ่อตีเอ่อขันติโกนะครับ เขาเรียกพระขุนแผนหลังยันหน้าอกแตกนะครับพายห้าร้อยนางเออ ปกติเขามีพายกี่นางกันแน่เนี่ยพายกี่ตน อันนี้เป็นพายห้าร้อยนางนะครับผมตามชื่อรุ่นเลยนะครับ แต่ก็เห็นอยู่สองนางนะ เออนั่งซ้ายนั่งขวาแล้วก็มี กุมารแล้วก็มีกุมารนอนด้านล่างใช่ไหมครับ อ่ะ นะครับผม ก็พระขุนแผนนะฮะพลายห้าร้อยนางนะครับพระขุนแผนพลายห้าร้อยนางหลวงพ่อตีวัดหูช้างนะครับ เป็นของหลวงพ่อตีวัดหูช้างนะครับนนทบุรีนะครับอันนี้จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิมพ์เล็กนะครับมีสองพิมพ์นะครับมีสองพิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อย อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันรูปหัวใจเนี่ยเขาเรียกว่ายันหน้าอกแตก นะฮะยันหน้าอกแตกนะครับพายห้าร้อย พรายห้าร้อยนางเออฟังดูเป็นหินเฮียนเนาะ เออฟังดูเป็นหินเฮียนนะฮะเออพายห้าร้อยนางนะครับ มาดูที่ว่าจะเฮี้ยนไหมนะฮะมาดูส่วนผสมกันบ้างนะครับผม มวลสารนะครับก็ผสมว่านหนึ่งร้อยแปดนะครับผสมว่านหนึ่งร้อยแปด อ่าผงพระวัดระฆังอ่าผงพระวัดระฆังโบสถ์เก่าเออวัดระฆังโบสถ์เก่า นะครับ เออแล้วก็อะไรนะสีผึ้งสะกดนาง เอ๊ะสีผึ้งสะกดนางก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันนะเอ๊ะใครมีข้อมูลเรื่องสีผึ้งสะกดนางบ้างเนี่ยสำนักไหนเขาสร้าง นะฮะผมก็ยังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ศึกษาเลยนะครับก็เรียกว่าเออแต่มันก็มีใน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 ขุนแผนรุ่นนี้นะก็เรียก สีผึ้งสะกดนางนะครับเกสรดอกไม้นะครับหนึ่งร้อยแปดของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับเออมีเกสรดอกไม้ของหลวงปู่หมุนด้วย นะครับแล้วก็ อ่า ผงอะไรนะ พระแตกหักของกุวัดชิโนรสใช่ไหมเออผงพระแตกหักวัดชิโนรสนะครับผงพรายเออน่าจะเป็นผงพรายห้าร้อยตนเนาะ นะครับผงพราย นะครับอ่าผงอิทธิเจ เออผงอิทธิเจ อ่าผงสากหัก ของพระอาจารย์ชาลีเออมีผง สากหักของพระอาจารย์ชาลีด้วยแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะว่ากันอย่างนั้นนะมวลสารเยอะเหมือนกันสำหรับ พระขุนแผนรุ่นนี้นะครับผมมวลสารเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก นะครับมีการปลุกเสกพิธีใหญ่ใช่ไหมเอออันนี้ไม่ได้ปลุกเสกเดียวนะครับเป็นปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผมโดย นะครับ ประธานจุดเทียนชัยก็หลวงพ่อตีเองนะครับหลวงพ่อตี หลวงพ่อตีวัดหูช้างนะครับประธานจุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับผม แล้วก็ ประธานดับเทียนชัยก็เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับนั่ง นั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแล้วก็ดับเทียนชัยก็คือเจ้าคุณธงชัยนะครับผม อ่าเกจิร่วมปลุกเสกก็เยอะนะครับอ่าเกจิร่วมปลุกเสกก็เยอะนะครับ ก็มีมีท่านไหนบ้างเนี่ยมีเกจิที่ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะ <laughs> เกจิใหม่ๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยเอาตามข้อมูลเขาว่า มีหลวงพ่ออ่างนะครับหลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับมีหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู นะครับมีพระอาจารย์ติ๋วนะครับวัดมณีชลขันธ์นะครับ หลวงพ่อบุญ ทรงนะครับวัดสาลากุลนะครับหลวงพ่อไม้วัดมารวิชัยนะครับหลวงพ่อ สมานนะครับวัดเสาหินแล้วก็พระอาจารย์เล่วัดท่าพระนะครับผมเออว่ากันอย่างนั้นนะแล้วก็อีกเกจิอีก เยอะพอสมควรนะครับสำหรับพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับก็มวลสารนะครับก็ ก็ดีนะมวลสารเนี่ยนะฮะก็ฟังดูก็มีขังขังดีนะครับแล้วก็ ลายนาม เกจิอธิษฐานจิตปลุกเสกก็ ก็เยอะนะครับก็เยอะก็ ก็โด่งดังในยุคปัจจุบันนี้แหละนะครับเพราะว่าอันนี้สร้างปีห้าเก้านะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมดังยันหน้าอกแตกอ้าวใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระเครื่องรุ่นนี้บ้าง เล่าสู่กันฟังหน่อยใครมีประสบการณ์บ้างนะครับผม องค์พระก็อ่าองค์เล็กๆนะครับองค์พระก็องค์เล็กๆไหน ต้องซูมดูนะเห็นไหมนี่นะฮะ นะครับเป็นพระขุนแผนนั่งแล้วก็มีข้างซ้ายขวาก็เป็นคล้ายๆนางกวักเนาะ เออถ้าเราดูอย่างเงี้ยก็เหมือนนางกวักใช่ไหมนะครับแต่ว่า ถ้าเราเปรียบเทียบเป็น นางในวรรณคดีก็นางวันทองกับนางบัวขี้ใช่ไหมฮะนางวันทองกับนางบัวคลี่ นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกุมารนอนนะครับเออนี่นะครับผม อย่างนี้นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นยันหน้าอกแตกอ่าเป็นรูปหัวใจ นะครับหน้าอกแตกนะครับหลวงพ่อตี หลวงพ่อตีนะครับขันติโก้ อ่านถูกไหมเนี่ยนะฮะ พรายห้าร้อยนางอือหือ เอา ใครอยากได้เมียใครอยากไม่ได้ใครอยากมีเมียเยอะ <laughs> ห้าร้อยนางคนนี้นี่นะฮะใครอยากมีเมียเยอะเอาใครชอบในเรื่องของสายเสน่ห์มหานิยม แบบเป็นใหม่ๆมีกระเทาะด้านปลายด้วยนะฮะกระเทาะปลายนิดนึงเพราะว่าเป็นพระเขี่ยกอง <laughs> พระเขี่ยกองมันก็จะจัดมาไม่ดีหน่อยนะครับใครชอบ ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรสายพรายเนาะเพราะว่าเขาเขียนไว้ด้านหลังว่า อ่า พรายห้าร้อยนางนะครับใครชอบสายพรายนะครับก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆอีกรุ่นนึงนะครับที่มีมวลสารที่มีมวลสารมีมวลสารที่โดดเด่น นะครับมีเกจิคณาจารย์ที่ร่วมอธิษฐานจิตมากมายนะครับผม ก็องค์เล็กกระทัดรัดด้วยองค์เล็กๆนะครับเอาไว้แขวนสำหรับ สุภาพสตรีเออสุภาพสตรีอยากมีมหานิยมนะครับการค้าการขายใครจะทำการค้าการขายหรือ อ่า เขาเรียกอะไรค้าขายหรือทำออนไลน์เออทำออนไลน์ทำอะไรเกี่ยวกับอยากให้มีคน เมตตาเอออยากให้คนมีความเมตตานะครับอุดหนุนสินค้าของเราก็ ว่ากันไปใครหาวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหานิยมอยู่นะใครรักใครหลงหรือใคร อ่าอกหักรักคุดตุ๊ดเมิน <laughs> อกหักรักคุดตุ๊ดเมินนะครับเออไปมองสาวๆที่ไหนไปยิ้มให้สาวที่ไหนเนี่ยสาวเนี่ยเมินหน้านี้ตลอดเลย นะครับสาวเมินหน้านี้ตลอดเลยไม่ได้มองเห็นความหล่อลึกหล่อใน <laughs> นะฮะหล่อลึกหล่อในหล่อต้องมองเข้าไปข้างในถึงจะเห็นความหล่อเนี่ยนะฮะถ้าเขาไม่เห็นในความหล่อความดีของเราเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่มีมหานิยมไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีความสะดุดตาเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเลยหรือไม่มีความเมตตาหรือมีความน่าสนใจจากบุคคลรอบข้างเลยนะครับก็ลองหาวัตถุมงคล นะครับที่ เขาเรียกอะไรที่มีคุณทางด้านมหานิยมนะไปบูชาลองดูนะครับผม ก็ออกก็สร้างอยู่หลายสำนักนะเกี่ยวกับเมตตามหานิยมผมก็ทำคลิปเยอะอยู่ นะครับเออทำคลิปเยอะอยู่นะครับก็ อ่าทำเยอะอันนี้ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่ นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ พระขุนแผนนะครับพรายห้าร้อยนางนะครับใคร ชอบในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับพุทธคุณก็ออกไปทางเมตตามหานิยมนี่แหละ นะครับตามชื่อตามอะไรนี่แหละขุนแผนเนี่ยนะฮะเสกมาให้เพื่อให้เกิดความเป็น เสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะครับมีเมตตามหานิยมใครเห็นก็ใครเห็นแล้วก็รู้สึกสะดุดตานะครับมีความ เมตตาและใคร่เอ็นดูของของคนที่บูชาวัตถุมงคลประเภทนี้นะครับผม อ่าเขาเรียกต้องได้ไปแล้วก็ต้องประพฤติตนในศีลในธรรมในศีลธรรมด้วยนะครับผมในเรื่องของ อ่าเขาเรียกห้อยพระเกี่ยวกับเมตตาเนี่ยนะฮะผมผิดลูกผิดเมียคนอื่นก็ไม่ดีนะครับ อืมผิดลูกผิดเมียผิดเมียคนอื่นก็ไม่ดีเราต้อง เอาไปจีบคนโสดเออต้องแขวนไปจีบคนโสดนะเนี่ยนะฮะนะครับนี่หน้าอกแตกหน้าอกแตกก็ เห็นแล้วนะครับได้เห็นแล้วก็โอ้ยลันจวนคิดถึง คิดถึง อ่า เขาเรียกอะไร คิดถึงเราอยู่แทบไม่ไหวก็เลยอกแตกเขาเรียกว่าณยันยัน อ่ายันอกแตกว่ากันอย่างนั้น <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าใครมีประสบการณ์อย่างไรนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเกี่ยวกับพระรุ่นนี้นะครับอ่ะ นะครับใครมีประสบการณ์นะครับใครมีประสบการณ์นะครับเล่าสู่กันฟังหน่อยเกี่ยวกับ อ่า พระขุนแผนเออพระขุนแผนพายห้าร้อยนางหลังยันหน้าอกแตกหลวงปู่ตี๋ วัด หูช้างนะครับอ่านะครับหลวงปู่ตี๋ นะครับ ก็ องค์เล็กๆนะครับผมองค์เล็กๆเองนะครับ ดูดีนะผมว่านี่ เออแต่กระเทาะนิดหน่อยแต่ว่ามวลสารเนี่ย มวลสารนี่ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าตั้งชื่อไว้ต้องว่าพายห้าร้อยนางโอ้โห นะฮะพายห้าร้อยนางเฮี้ยนพอสมควรนะเนี่ยนะฮะเอา นะครับราคาก็ยังอยู่หลักสิบหลักร้อยอยู่นะครับไม่รู้ว่าออกจากวัดเท่าไหร่ไม่รู้ราคากลางเท่าไหร่แต่น่าจะไม่เกินร้อยสองร้อยหรอกผมว่าเนี่ย เนาะพิมพ์เล็กเนี่ยน่าจะไม่เกินร้อยสองร้อยหรอกนะครับ ก็เป็นพระแบบเขาเรียกอะไรราคาย่อมเยาก็พอที่จะแบบบูชาติดตัวอะไรได้อยู่นะครับผมใครชอบของใหม่ของที่มี ประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับของที่มีประวัติ การจัดสร้างชัดเจน นะครับไม่ต้องไปปวดหัวเกี่ยวกับพระโบราณมากนะเอาหาพระใหม่ๆแขวน นะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับผมสำหรับพระขุนแผนพายห้าร้อยนางหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง อ่านะฮะเอา นะครับโอเคนะครับผมชมพระใหม่พระเก่าวัตถุมงคลต่างๆสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ นะครับผมก็ช่วงนี้ <laughs> ไม่มีงบประมาณในการเช่าผ้าแพงนะครับก็ชมพระหลักปีกหลักย่อยใหม่ๆใหม่ๆดูผสมปนเปกันไปนะครับผม สำหรับ ช่อง เล็กๆของผมนะครับผมที่ ไม่ค่อยจะเติบโตหรอก <laughs> ทำช่องเล็กๆเอาพระที่นอกกระแสนะครับนอกกระแสพระ มั่วตัวมาขี้โม้ให้ฟังนะครับผมเอ้า นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็น แรงใจเล็กน้อยในการ ไปหาพระ <laughs> มารีวิวเออมารีวิวมาทำเป็นข้อมูลนี่แหละประกอบการตัดสินใจการเช่าหานะครับผมเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นข้อมูลไม่ได้เยอะเจาะละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับผมก็ พอได้จะมีข้อมูลคนผู้คุณผู้ฟังก็จะได้พอมีข้อมูลอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยนะครับผมอ้าวโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ